สวัสดีสาวกเรือใบสีฟ้าทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Manchester City Fan อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสาร และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสารฟุตบอลของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ยอดทีมแห่ง premierleague อังกฤษกันครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรก
เป๊ป กวาร์ดิโอลากุนซือทีมแมนซิตี้สร้างผลงานเลวร้ายที่สุดเป็นครั้งแรกในอาชีพผู้จัดการทีมหลังจบเกม premierleague นัดแพ้อาร์เซนอล 5-1 เมื่อวันอาทิตย์ที่ 2 กุมภาพันธ์เป๊ป กวาร์ดิโอลาคุมทีมแชมป์ premierleague ตกต่ำอย่างน่าใจหายในซีซั่นนี้โดยเรือใบสีฟ้าแพ้เกมลีกถึง 7 นัดแล้วหลังบุกมาแพ้อาร์เซนอลทีมรองจ่าฝูงยับเยินที่เอมิเรตสเตเดียมหลังพ่ายแพ้ต่อทีมปืนใหญ่แมนซิตี้ยังรั้งอันดับ 4 ของตารางคะแนนโดยมีแต้มตามหลังลิเวอร์พูลทีมจ่าฝูงมากถึง 15 แต้มและลงแข่งมากกว่า 1 นัดขณะเดียวกันมีการเผยสถิติออกมาว่ากุนซือชาวสเปนิชสร้างสถิติที่เลวร้ายในซีซั่นนี้เป็นหนแรกชนิดที่เขาไม่เคยล้มฟุบหนักขนาดนี้มาก่อนในอาชีพผู้จัดการทีมเนื่องจากเกมพ่ายเดอะกันเนอร์นับเป็นเกมที่ 4 ในซีซั่นเดียวของทุกรายการที่นายใหญ่ชาวสเปนิชเสียประตูไม่น้อยกว่า 4 เมตรมากถึง 4 เกมแล้วมีการแจกแจงรายละเอียดว่าเป๊ป กูดิโอลาบุกไปแพ้สปอร์ติ้งลิสบอน 4-1 ในเกมแชมเปี้ยนลีกเมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายนก่อนเสียอีก 4 ประตูในเกมลีกนัดแพ้สเปอร์คารัง 4-0 รวมทั้งบุกไปโดนแปเชพิชิต 4-2 ในเกมแชมเปี้ยนลีกวันที่ 22 มกราคมก่อนบุกมาแพ้อาร์เซนอลในเกมลีกแบบย่อยยับ มากันที่ประเด็นข่าวต่อมาเป๊ป กูดิโอลาผู้จัดการทีมแมนซิตี้เปิดปากชี้เรือใบสีฟ้าเล่นกันได้ดีและแพ้อาร์เซนอลขาดลอยเกินจริงหลังบุกมาพ่ายยับเยิน 5-1 ในเกม premierleague ที่สนามเอมิเรตสเตเดียม กัวดิโอลาพาแชมป์เก่าบุกมาเสียท่าให้กับเดอะกันเนอร์ของมิเกลอาร์เตต้าอดีตมือขวาอย่างย่อยยับแต่กัวดิโอลายืนยันว่านักเตะเล่นกันได้ดีแต่เสียประตูเยอะอย่างโชคร้ายซ้ำซากในซีซั่นนี้โดยหลังจบการแข่งขันเป๊ป กัวดิโอลาได้กล่าวเปิดใจเอาไว้ว่าผมเสียใจในช่วง 25 นาทีสุดท้ายเราหลงลืมในสิ่งที่เราสมควรทำซึ่งเป็นสิ่งที่เราทำมาตลอด 65-70 นาทีแน่นอนว่ามันเป็นการเริ่มต้นที่แย่ในสนามแห่งนี้กับทีมที่บุกมาตั้งแต่นาทีแรกซึ่งมันเกิดขึ้นหลายครั้งในซีซั่นนี้แต่หลังจาก 10 หรือ 15 นาทีผมคิดว่าเรากลับเข้าสู่เกมและเล่นได้ดีมากเราอยู่ในโมเมนต์ที่ดีหลังเสมอ 1-1 เราเสียประตูจากลูกยิงแฉลบและตามด้วยประตูที่ 3 หลังจากนั้นเราต้องทำงานในเกมรับและต้องเล่นด้วยความอดทนมากขึ้นแน่นอนว่าสกอร์ 3-1 ทำให้พวกเขาสบายใจเราเจอกับความลำบากมากขึ้นผมเสียใจในช่วง 15-20 นาทีสุดท้ายนอกนั้นเรามีเกมที่ดีมันยากที่จะเข้าใจเมื่อคุณมองดูผลลัพธ์แต่นี่คือความรู้สึกของผมมันเกิดขึ้นตลอดซีซั่นนี้เราทิ้งขว้างหลายสิ่งหลายอย่างเราตระหนักดีว่ามันไม่ควรเกิดขึ้นแต่มันเกิดขึ้นเราตอบสนองได้ดีเราเล่นเกมรับได้ดีแต่เราเสียประตูที่ 2 อีกครั้งและมันเกิดขึ้นหลายหนในระยะนี้จากลูกยิงฉลับเป๊ป กูดิโอลากล่าว มากันที่ประเด็นข่าวต่อมาอัฟอิงเก้ฮาลันคุณพ่อของเออร์ลิงฮาลันเตรียมเจอทัวร์ลงได้เลยเพราะตั้งใจแขวะอาร์เซนอลหลังจบเกมที่แมนซิตี้แพ้ให้กับอาร์เซนอลแมนซิตี้บุกเยือนถิ่นเอมิเรตสเตเดียมด้วยความฮึกเหิมสุดขีดแต่กลายเป็นว่าพวกเขาโดนทัพเดอะกันเนอร์สอนเชิงหน้าหงายแถมกลับบ้านมือเปล่าพร้อมผลการแข่งขันที่แสนเจ็บปวดหลังจบเกมอาร์เซนอลได้โพสต์ภาพดีใจของไมค์ลูอิสเคลลี่ซึ่งยิงประตูแรกให้กับทีมชุดใหญ่ที่เลียนแบบท่าฉลองยิงประตูของเออร์ลิงฮาแลนด์พร้อมกับเพื่อนร่วมทีมและมีข้อความสั้นๆว่าทีมนี้ผ่านแพลตฟอร์ม X หรือว่า Twitter จากนั้นไม่นานบิดาบังเกิดเกล้าของฮาแลนด์ได้จัดการรีทวีตโพสต์ดังกล่าวพร้อมกับข้อความเสียดสีให้สาวกปืนใหญ่เจ็บจี๊ดว่าทีมนี้ที่ชนะทุกอย่างไม่ใช่มั้ง ทั้งนี้การแสดงความเห็นของฮาแลนด์ผู้เป็นพ่อเป็นความตั้งใจที่จะเหน็บอาร์เซนอลซึ่งไม่ได้แชมป์อะไรเลยมานานหลายปี ที่สำคัญพวกเขายังช่วยแชมป์ premierleague อังกฤษช่วง 2 ฤดูกาลที่ผ่านมา หลังโดนแมนซิตี้ปาดหน้าเข้า trophy ไปครอง
ขอแนะนำโทรศัพท์ gaming ที่แรงที่สุดในปี 2025 อย่างสมาร์ทโฟน gaming ROG Phone 9 Series ASUS ROG Phone 9 Pro Edition สมาร์ทโฟนที่เกมเมอร์ตัวจริงต้องมี สัมผัสประสบการณ์การเล่นเกมขั้นสุดด้วยสเปคที่แรงและล้ำสมัยที่สุดในตลาด ที่มาพร้อมกับจอ AMOLED ขนาด 6.78 นิ้ว ลื่นไหลด้วย refresh rate สูงสุด 185 Hz ที่มาพร้อมกับขุมพลัง Snapdragon 8 Elite แรงจัดไม่มีสะดุด ที่สำคัญมาพร้อมกับ RAM 24 GB ROM 1 TB เปิดเกมไว โหลดเกมเร็ว มีพื้นที่จัดเก็บได้เต็มที่ แถมยังมาพร้อมกับดีไซน์สุดล้ำและฟีเจอร์สำหรับเกมเมอร์โดยเฉพาะ เล่นได้ไหลลื่น กราฟิกสุดอลังการ พิชิตทุกสนามแข่ง ROG Phone 9 Series อาวุธลับที่เกมเมอร์ตัวจริงต้องมี ซึ่งการเปิดตัวในครั้งนี้นะครับ มีให้เลือกถึง 3 รุ่น ประกอบไปด้วย ROG Phone 9 FE ROG Phone 9 Pro และ ROG Phone 9 Pro Edition หากสนใจสั่งซื้อสินค้าสามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ
ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังการอัปเดตข่าวสารจนจบ คิดเห็นอย่างไรกับประเด็นข่าวนี้ สามารถคอมเมนต์และพูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสาร และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ หากมีข้อมูลหรือเนื้อหาในส่วนใดเกิดข้อผิดพลาด ทางเรากราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ